หมู่เขาเล่นน้ำแตกซวดซวด เจ้าของมากินบักสีดาเสย เว้าแล้วก็เก็บกินก่อนเด้อ ล้าง ล้าง ล้างก่อน จ้ำแจ่วก่อน มื้อนี้เฮ็ดแจ่วผงมานำ เขาไปเที่ยวสงกรานต์หมด แม่ใหญ่ก็มากินบักสีดา จ้ำ จ้ำพุ้น วางขี้ดินพร้อม แซ่บคือเก่า <laughs> บ่ได้ไปก็เปียกคือเก่า ลงเล่นน้ำ เก็บก่อนพี่น้อง หาเก็บก่อน ถามเจ้าของสวนเพิ่นบ่อยู่ เจ้าของสวนไปเล่นน้ำ มาพี่น้องมาบาด เฮาเก็บมาแล้วพี่ สี่หน่วย นี่แจ่วเฮา แซ่บ กินบ่คือหมู่ กินไปนำเล่นน้ำไปพร้อม เฮาบ่ต้องย้านยา หน้าเฮาแหล่ เฮามีของดีทา แจ่วมาเป็นถ้วย แซ่บคือเก่า ฮ้อนหลายพี่น้อง ลงเล่นน้ำในถัง แซ่บคือเก่า แซ่บเหมือนเดิม มาเด้อจ้า กินบักสีดานำกัน กรอบพี่น้อง จักบักสีดาสวนไผดอก ยายไปลักกิน เจ้าของเพิ่นไปเล่นน้ำ ไปเล่นสงกรานต์ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ ลักกิน แซ่บคือเก่า กรอบ จักหน่อยสงกรานต์แล้ว เจ้าของเพิ่นมาสิบ่ได้กิน ฟ้าวกิน <laughs> ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย